นายนพฤทธิ์ สิริโกศลรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานในพิธีงานใส่ผ้าถุงนุ่งผ้าไทยสะพายย่ามตักบาตรเทโวโรหณะที่วัดม่อนอารักษ์หรือวัดม่อนพัฒนารามหมู่ที่ 10 ตำบลฝายหลวงอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ได้มีหลายภาคส่วนร่วมทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะ การจัดงานมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการส่งเสริมและสืบสานประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะเพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืนและส่งเสริมการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมของจังหวัดอุตรดิตถ์ซึ่งวัดม่อนอารักษ์จัดเป็นปีแรกเนื่องจากมีต้นทุนทางภูมิประเทศที่เหมาะสมสอดคล้องกับพุทธประวัติในช่วงเทศกาลวันออกพรรษาโดยภายในงานมีกิจกรรมต่างๆเช่นพิธีเจริญพระพุทธมนต์ขบวนนางฟ้าเทวดาเปรตการแสดงศิลปวัฒนธรรมการออกโรงทานการตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งและพิธีถวายกฐินสามัคคีประจำปีของทางวัด นาคาข้าวรดำรายงาน